โอ้โห ท่อเท่นะวะ โอ้โห นาลมครับพี่น้อง สวัสดีครับลุงพี่ สวัสดีครับ โอ้ ท่อเท่แท้ <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> นาลมบ่ ว่าละ หลังคาทำไมมันมุนอายะแท้
โดนไม้ครับ
อ๋อบ่ แรงๆ หน่อยเด้อ <laughs> แรงๆ หน่อย เออ กี่ไร่วะเนี่ย
2 ไร่ครับ
12 ไร่บ่ อ๋อ แจ๋ว โอ้โห ท่อเท่เกิน <laughs> ไปลูกพี่ โอ้โห <laughs> ท่อสำนักไหนวะเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับ ขาแรงครับพี่น้อง ปันนาครับ โอ้โห นาลมอีก โอ้ ดูแกมาครับ โอ้ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ได้ถอดพักนะครับ พักเดิม พักเดิม <laughs> ออกขาแรงครับพี่น้อง โอ้โห หมดไหมครับ ไม่หมดครับ โอ้โห แรงจริงครับพี่น้องครับ นี่ ปั่นนามันต้องปั่นแบบนี้ครับ อย่าไปปั่น เอา เอา เอ๊ะ เอา เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวบ่ได้ครับ ต้องปั่นแบบนี้นะเนี่ย สุดเกินครับ แรงไม่บรรยะบรรยังครับ ทีมงานนี้ แล้วก็สวัสดีไปยังทีมงานรถไถซิ่งทุกท่านเลยนะฮะ โอ้โห อู้ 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 แกมาครับ โอ้ น่าจะมิดคันเร่งนะครับ มิดคันเร่ง มิดคันเร่ง ลม มันลม มันลม เอา ไป ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเบรก <laughs> โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โห สุดจัด สุดจัด โอ้โห ขี้ไถนี่ใหญ่จัดครับ <laughs> ขี้ไถโคตรใหญ่นะ เอา หัวสักหัวขวมแล้วครับมื้อนี้ครับ โอ้ มิดคันเร่งเลยครับพี่น้อง <laughs> ของแท้ไหมล่ะ ของแท้ไหมล่ะครับท่าน โอ้ ดูตีโค้งครับ ตีโค้ง โอ้ <laughs> ไปแล้วครับลูกพี่ โอ้โห เกียร์ไหนวะน่ะ <laughs> ว้า แรงเกินครับ แรงจริงครับ ทีมงานรถไถซิ่งเดี๋ยวนี้เขาต้องแรงๆ แบบนี้ครับ ไม่งั้นไม่ทันกินนะ ไม่ทันกินแน่นอนครับ ท่อไอเสียนี่ก็กินขาดแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ตำบลนี้น่าจะมีคันเดียวครับที่แรงขนาดนี้ มาลูกพี่มา โอ้ย เหยียบเบาๆ นี่อายเขาครับ ต้องแบบนี้ครับ <laughs> เอา สุดจัด สุดจัด <laughs> นานๆ จะได้เจอรถแรงสักทีครับ นานๆ จะได้เจอแบบนี้สักทีก็ขอถ่ายเลยแล้วกันครับ โอ้โห เอียงซ้ายไปเลยครับ โอ้โห หมด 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 ไม่หมดครับ ไปได้ต่อครับ โอ้ ตรงนั้นมันหล่มนั่นแหละลูกพี่ เอ้า หลังคาเพิ่นนี่ปึงงึงมาครับ เข้ามุมครับ จวดอย่างเดียวครับ งานด่วน งานด่วน <laughs> เอา มาลูกพี่ ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ